สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel ช่วงนี้พูดบ่อยรู้สึกว่าเจ็บคอนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเราอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้ฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังหมอลำพาไปเพลินนะครับขอบคุณแฟนคลับแม่ๆพี่น้องทุกท่านเลยนะ อัปเดตข่าวนะครับก็จะมีมาเรื่อยๆนะเราก็พยายามที่จะติดสอยห้อยตามแพรวซันนะครับกับปรากฏการณ์ใหม่ๆแล้วก็สิ่งใหม่ๆนะครับ อะไรที่มันดี เราก็ว่าดี <laughs> อะไรที่ว่าไม่ดีเราก็ไม่ชื่นชมนะ อะไรที่ไม่ดีอ่ะเราก็จะปล่อยผ่านได้ไงอ่ะถูกไหม เราก็ต้องเอามาวิเคราะห์กันว่าสิ่งที่ไม่ดีอ่ะควรทำยังไงให้มันดีแต่สิ่งที่ดีๆอ่ะครับอย่าง น้องซันนะครับน้องซันวงศธรเนี่ยคือโดยแพรวๆปกตินางก็จะโพสต์ในเรื่องเกี่ยวกับตัวของนางเนาะแล้วก็โพสต์ในเรื่องของลูกแล้วก็ของแฟนที่รักนะครับอย่างน้องซันวงศธรล่าสุดเนี่ยอ่ะ แพรวๆก็ โพสต์นะครับว่าดูเขาไปเที่ยวกัน2คนตามภาษาผู้ชายไลฟ์ในด้อมน่ารักมากๆก็คือผู้ชายกับผู้ชายอยู่ด้วยกัน น้องซันก็ยังถือว่าอายุยังไม่เยอะนะก็ไม่เด็กนะครับก็โตแล้วแต่ก็บางคนบอกว่าเด็ก แต่สำหรับแอดมองว่าเขาเป็นวัยรุ่นละกัน นะครับ ยังไม่ใช่วัยผู้ใหญ่แต่ความคิดอ่ะผู้ใหญ่ความคิดของเจ้าซันเนี่ยผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นความคิดที่ดีมากๆในการที่จะทำโปรเจกต์หรือวางแผนอะไรหลักการดีการพูดการจาดีนะครับ ให้เวลาน้องเขาหน่อยเนาะให้เวลาให้เขาได้ปฏิบัติให้เขาได้ ลองเทสอะไรถูกอะไรผิดใหม่ๆเข้ามาไม่ใช่ว่า รอดูว่าโปรเจกต์เสร็จแล้วเป็นยังไงพอไม่ดี แม่เตรียมด่าเลยแล้วก็เตรียมเหยียบย่ำเขาจมดินเลยนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยคือพวกไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีความคิด แล้วก็เป็นคนจิตใจดำไม่มีจิตใจที่ดีคอยที่จะยุแยงตะแคงรั่วคอยที่จะเหยียบซ้ำกับคนที่ทำผิดนะครับคนทำผิดหนึ่งครั้งนะครับถ้ามันไม่ร้ายแรงอะไรมันสามารถปรับปรุงได้แล้วก็อะไรที่เป็นเกี่ยวกับงานที่เขาเพิ่งเข้ามาทำในองค์กรหรือจะเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่ทำหลายคนแล้วมันก็จะมากเรื่องมากความใช่ไหมครับมันก็เป็นประสบการณ์ของคนที่ได้มาทำจุดนี้เพราะว่ามันได้แก้ไขปัญหา2มันได้รู้ว่าคนทุกคนที่ทำอะไรแล้วผิดพลาดเนี่ยถ้าทำไม่ได้แล้วบางคนจะถอยไหมบางคนจะสู้ไหมบางคนจะไปต่อหรือเปล่ามันวัดคนได้ครับการทำงานองค์กรเนี่ย มันวัดคนได้เพราะองค์กรเนี่ยมันจะมีหลายคนนะครับบางคนเรียกโรงงานบางคนเรียกองค์กรบางคนเรียกบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้ามันเป็นจุดที่เราทุกคนร่วมด้วยช่วยกันนะ ถ้าเป็นสิ่งที่ คนที่คิดดีวิสัยทัศน์ดีทัศนคติดีนะครับมารวมตัวกันเนี่ยเขาจะเข้าใจนั่นก็คือมืออาชีพนะครับมืออาชีพจะไม่ด่าจะไม่ว่ากันมืออาชีพจะคุยธุรกิจทุกอย่างถ้าไม่ใช่คือจบเปลี่ยนใหม่ลองไปเรื่อยๆนะฮะ อย่าไปเห็นแก่ตัวนะครับทุกคนมีผิดพลาดได้หมดกันทุกคนไม่ใช่ว่าทีใครทีมันอย่าอาฆาตแค้นอย่าเห็นแก่ตัวนะครับ แล้วก็เรื่องสองหนุ่มไปเที่ยวกันสองคน แม่แพรวรออยู่บ้านด้านแฟนคลับเนี่ยเขาก็แห่ชมเนาะแบบพี่ซันเนี่ยคือดูแล น้องโตเกียวดีมากนะครับเสี่ยเกียวเอ้ยยังไงดีนะ ลุยกันไปกับ ปาปีนะโตขึ้นเขาก็เรียกปาปีแหละ แล้วไม่ต้องดราม่านะครับไม่ต้องดราม่าที่แพรวพราว กล่าวว่าไปเที่ยวกันสองคนตามภาษาผู้ชายนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอยู่กับ ลูกแพรวพราวอ่ะคนนั้นคือคนที่นางไว้ใจนะนางไว้ใจเพื่อที่จะให้ไปท่องเที่ยวไปช้อปปิ้งไปอะไรของนางอ่ะ นางไว้ใจที่นางไว้ใจคือป่าปีเนี่ยเป็นสามีของแพรวพราวนะครับจะแต่งงานกันอยู่แล้วเนาะเตรียมตัดชุดกันหรือยังท่านผู้ชม ทีนี้คือแบบ มันก็จะมีข่าววงในประมาณว่าเฮ้ยแพรวพราวเนี่ย แอบเหน็บแอบกัดใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเที่ยวตามภาษาผู้ชาย ที่พ่อก็เอาลูกไปไม่เม้นไม่แขวะไม่อะไรแต่พอเอาลูกไปก็เหมือนกับจงใจจะว่าแขวะทางนู้นหรือเปล่าให้ทางนู้นเนี่ยเติมเชื้อไฟหรือเปล่า ไปเอาน้ำมันไปราดเขาหรือเปล่านะแอดดิวจะบอกเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นแฟนเก่าแฟนใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจบไปนานแล้ว นะครับไม่ใช่ว่าจบ แต่มันจบไปนานแล้วซึ่งคำว่านานแต่ละคนมันไม่เหมือนกันบางคนเนี่ยมองว่าปีหนึ่ง นะครับเป็นอะไรที่ยังไม่จบเพราะว่ามันยังมีอะไรที่กันลาคาซังอยู่ถูกไหมแต่สำหรับแอดดิวเนี่ยแอดดิวว่าถ้าจบก็คือจบ อันนี้คือสไตล์ความคิดฝรั่งเนาะเพราะว่า แอดดิวเนี่ยนะครับ มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเพื่อนที่เป็นฝรั่ง ฝรั่งเนี่ยคือจะทำอะไรคือรวดเร็วมากแล้วมีอิสระในการตัดสินใจค่อนข้างสูงเมื่อทำแล้วรู้สึกว่าโอเคกับตัวเองนะอย่างเลิกกันอย่างไม่สนใจกันอะไรเงี้ยคือก็ไม่สนใจกันเลยนะ ก็ไม่ดีต่อกันเลยคือไม่ชอบคือไม่ชอบจบคือจบ ไม่มียิ้มให้กันเดินผ่านยังสวนกันยังไม่ทักทายกันไม่เหมือนคนไทย เราเนี่ยไปทักทายแฟนเขา <laughs> นะครับเราเนี่ยไปทักทายแฟนเขานะแต่เขาไม่ทักทายแฟนเก่าเขาเลยนะครับ ชื่อรูบี้นะ เพื่อนของแอดดิวเองชื่อรูบี้นะครับอยู่พัทยานะครับ เป็นผู้ชายหน้าตาดีหล่อนะฮะแต่ คบผู้หญิงมาก็ ประมาณ2ปีอ่ะ2ปีแล้วเลิกกันนะครับเพื่อนของรูบี้ก็ถามแอดดิวไงเขาเป็นอะไรของเขาอะทำไมหน้าเขาแบบเหมือนกินรังแตนมาอะไรเงี้ยซึ่งบางคนมันระยะเวลาของการคบกันแล้วก็ มันเป็นเรื่องของคนสองคน ซึ่งผมจะบอกเลยว่าการคบกันแล้วก็เรื่องราวของเขาสองคนเนี่ย มันจะมีอะไรที่ เจ็บลึกๆในใจแล้วก็ฝังใจอะไรบางอย่างนะครับ แต่แพรวๆเขาโพสต์แบบเนี้ย มันเป็นการโพสต์ไม่ได้แขวะใครนะแค่โพสต์ประมาณว่าดูเขาไปเที่ยวกับสองคนตามภาษาผู้ชายไลฟ์ในด้อมน่ารักมากคือน้องซันเนี่ย X Purity นะครับคือประมาณว่าดูแล น้องโตเกียวแบบน่ารักมากๆนะครับแล้วก็ อยู่ด้วยกันแล้วเขาไม่ซนอ่ะเขามีความน่ารักเขามีความเหมือนมีเซนส์บางอย่างที่สามารถดูแลลูกของแพรวพราวได้อย่างดีนะครับน้องซันเป็นคนรักเด็กครับอันนี้ให้เต็มร้อยนะเป็นคนรักเด็กถ้าคนไม่รักเด็กจะไม่พาเด็กไปนู่นไปนี่เพราะว่าเด็กบางครั้งวัยอย่างน้องโตเกียวเนี่ยคือคำถามเยอะคำถามแยะนู่นนี่นั่นชี้นู่นชี้นี่อะไรอย่างเงี้ยต้องเข้าใจนะว่ามันน้อยมากที่หาคนที่รักเด็กแบบเนี้ยได้แล้วเป็นเด็กที่แบบว่ามีสองคนแล้วเรามีลูกสองคนไงแล้วสองคนคือ เฮ้ยมันไม่เหมือนคนน่ะมันเหมือนลิงอะครับ <laughs> ใช่ไหมครับมันเหมือนลิงมันซนน่ะเฮ้ยแต่ความซนมันคือความฉลาดนะอย่างนาริตะเนี่ย เอาพูดตรงๆมันฉลาด น้องโคตรฉลาดเลยนะครับนาริตะเนี่ยแล้วก็โตเกียวเนี่ย อันนี้ก็จะตามมาติดๆหัวดีได้ใครอะก็ได้พ่อเขาไง หัวดีได้พ่อเขาหัวดีก็ได้แม่เขาแต่ไอ้ดิวมีความรู้สึกว่า โตเกียวเนี่ยจะเป็นเสี่ยนะ แล้วก็นาริตะเนี่ยอาจจะเป็น คือรูปลักษณ์เนาะ เขาน่าจะแบบเหมาะกับการเป็นเภสัชมากกว่าปะนี่คือความคิดส่วนตัวนะครับ <laughs> เภสัชกรอย่างเงี้ยขายยาอะไรอย่างเงี้ย น้องมีความเป็นหมออ่ะน้องนาริตะนะครับแต่ถ้าใครจะว่าน้องมีความเป็นศิลปินก็แล้วแต่เพราะว่าศิลปินก็โอเค ใครทำศิลปินก็ถือว่า ต้องมีความแบบกล้าแสดงออกมีความมั่นใจในการโชว์ performance นะครับแล้วก็มีการที่จะโต้ตอบวาทศิลป์กับคน ประมาณ1,000 กว่าคนนะครับที่เข้ามารับชมเนี่ยนะไม่รู้ว่าเขาจะเดินตามรอยแม่หรือเปล่าหรือ ใครจะเป็นยังไงแต่ที่รู้คือน้องสองคนได้แรง support ที่ดีจากพ่อ นะครับแล้วก็ป่าปีซัน แล้วก็แม่ อันนี้ไม่ใช่รักสามเศร้านะแต่อันนี้พูดตามความเป็นจริงใครอยากมาฟังแอดดิวพูดในพื้นที่ส่วนตัวนะครับก็เนี่ยแหละคือความจริงความจริงคืออะไรความจริงคือนาริตะกับโตเกียวไม่ได้ขาดอะไรเลยไม่ได้ขาดใครสักคนมีทั้งพ่อมีทั้งป่าปี้มีทั้งแม่ นะครับแต่ ป่าปี้ซันเนี่ยเขาต้องอยู่กับแม่เขาต้องดูแลแม่นะหนูนะเขาต้องดูแลแม่นะครับน้องโตเกียวนาริตะฟังไว้นะ เขาต้องดูแลแม่แม่เป็นแฟนเขาต่อไป ลูกจะเรียก พ่อหรือลูกจะเรียกป่าปีก็แล้วแต่นะครับเพราะทุกวันนี้เด็กเรียกป่าปี พ่อมีไว้ทำไมพ่อคือความหมายของเด็กครับเด็กขาดพ่อไม่ได้ฉะนั้นเราไปเปลี่ยนแทนเขาไม่ได้แต่ถ้าเด็กอยากจะเรียกป่าปีก็เรียกไปเพราะตามหลักความเป็นจริงแล้วป่าปีก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะป่าปีก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆของเขาถูกไหมเขาต้องรักพ่อแท้ๆของเขาแหละแต่พูดในส่วนของปัจจุบันไง คือแพรวๆเนี่ยเขาก็อยากให้น้องซันกับลูกๆของเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับมีการเอาอกเอาใจมีความสนิทสนมด้วยกันเป็นพิเศษนะครับให้ลูกมีความเคยชินกับป่าปี้ซันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอะครับก็ต้องปล่อยเขาอะชีวิตของครอบครัวเขาเราไปสอนไปว่าไปเตะเขาไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ดีจริงๆมันร้ายแรงมากเราติเพื่อทำให้เกิดประโยชน์ได้ นะครับไอ้ก็เลยมองว่าการที่ซันกับ น้องโตเกียวนะฮะ ไปเที่ยวด้วยกันเนี่ยมันก็เป็น priority อย่างหนึ่งของผู้ชายกับผู้ชายนะทำให้น้องไม่เขินอายทำให้น้องมีความมั่นใจในชีวิตเพราะน้องซันเนี่ยก็โดนว่ามาสารพัดแล้วเอาเป็นว่านะเองโตขึ้นนะโตเกียวเองจะเห็นป่าปีและแม่ของเองเนี่ยแก่ขึ้นทุกวันทุกวัน โดยที่แพรวๆเนี่ยอายุเยอะแล้วนะหมายถึงว่าอายุ40อายุ45อะไรอย่างเงี้ยน้องซันจะต้องดูแลแพรวๆจะต้องทำทุกอย่างเพื่อผู้หญิงคนนี้โดยการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลนะ <laughs> ลิ้นจะพันกันอีกแล้วนะครับ ศึกษาหาข้อมูลทุกอย่างเพราะว่าทางแพรวๆกับทีมงานบางทีเขาก็ดูเนาะดูว่าจะเป็นงานไหมจะทำงานอย่างไรจะมีโปรเจกต์อย่างไรซึ่ง น้องซันก็ทำอะไรได้ดีหลายๆอย่างนะครับซึ่งบางคนก็ เป็นศิลปินเหมือนกันหรือเป็นแดนเซอร์หรือเป็นลูกน้องทุกคนก็นะเกรงใจ ก็คืออยากจะเรียกบอส แต่ด้วยความที่ว่าน้องซันเขาเป็นคนถ่อมตัวด้วยวัยวุฒิแล้วก็อายุของเขายังน้อยอยู่ยังไม่เยอะซันเขาก็เลยไม่อยากให้รุ่นพี่หลายคนหมั่นไส้เอาอะไรเงี้ยเพราะน้องมีความถ่อมตัวทั้งที่น้องไม่รู้ตัวเองเลยว่าน้องเป็นคนที่ฉลาดมากนะครับแพรวๆมารายการคุยแซ่บโชว์แอด ดูอยู่นะได้ดูหรือเปล่าครับ และดูก็ดูอยู่อ่ะมีความรู้สึกว่าน้องเขาตอบ ใช้สมองของเขาอ่ะนะดูจากการพูดการเรียงคำพูดเนี่ยคือมีสติแล้วก็มีวิสัยทัศน์ จากคำพูดที่ดีมากๆทำให้เรารู้สึกชอบและติดตามนะครับก็คือไม่ทำให้คุณผิดหวังกันแหละนะเดี๋ยวดูการอัปเดตกันในครั้งต่อไปแล้วกันนะสรุปก็คือมีความสุขไปแล้วเนาะมีความสุขที่สุดเลยสำหรับการท่องเที่ยวครั้งนี้นะฮะแล้วก็น้องซันหน้าเด็กลงหรือเปล่าอยู่กับเด็กหน้าเด็กลงหน้ามีความสุขแล้วว่าคนอยู่กับเด็กมากน่าจะใสตามเด็กไปด้วยเพราะว่าเด็กมันคือสิ่งบริสุทธิ์เด็กไม่มีอะไรที่เป็นพิษเป็นภัยเด็กคือผ้าขาวและที่สำคัญคือถ้ารู้ว่าเด็กเป็นผ้าขาวเนี่ย นะครับน้องซันก็ พยายามที่จะหาสิ่งดีๆแต่งแต้มลงไปให้ มันคือเขาเรียกว่าอะไรมันคือชีวิตที่เติมเต็มไปด้วยความสุขนะครับอดิวมั่นใจเลยว่าน้องซันไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังและแพรวพราวก็ ให้ทุกคนมั่นใจเหมือนกันว่าเขาเลือกคนไม่ผิดนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ